เสร็จแล้วนะครับอ่ากด begin text นะครับเขาก็จะ select รูปภาพให้นะครับว่าเป็นเส้น Sketch สีน้ำเงินให้ เสร็จแล้วผมกดติ๊กถูกยืนยันนะครับ suppress ในเรื่องของตัวรูปภาพนะครับก็จะเห็นโครงเป็นเส้น Sketch ขึ้นมาเราก็สามารถนำเส้น Sketch เนี่ยครับมา extrude มาปรับแต่งนะครับตามรูปแบบที่เราต้องการได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนกัน เจ็ด วันทีนะคะ เจอกันแบบนี้ทุกวันเสาร์ค่ะแน่นอนเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่กับเรียวพิวรี่ค่ะ และต้องขอต้อนรับนะคะ ทาง support ของเราค่ะ คุณอ๋องค่ะ
ครับผมออกครับ Technical Support ครับ
อ่าวันนี้มาเจอกันอีกแล้วในรายการของเราค่ะ
ครับผม
เตรียมเทคนิคเด็ดมาฝากแฟนๆรายการด้วย
ใช่ครับ
หัวข้อในวันนี้จะแบบเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะ
ก็คือนำการนำรูปภาพครับมาสร้างเป็นเส้น
อือหือ
Sketch
อ่าโอเค
นะครับได้ครับ
ง่ายๆเลยที่วันนี้
ง่ายๆครับ
อืมจะเป็นยังไงอดใจรอกันสักครู่นะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลยค่ะ
มองหาใครอยู่เหรอคะ
SolidWorks คู่ชีวิตของนักออกแบบ จะเป็นแบบ Standard Professional หรือ Premium ก็มาร่วมกันสร้างนวัตกรรมที่ดีไปด้วยกันได้ SolidWorks ต้องคู่กับ AppliCAD เท่านั้นนะครับ
มองหาเจ้าสาวครับ เอ้ย มาซื้อ SolidWorks ครับ
ครับก็อย่างที่แจ้งไปนะครับก็คือการนำรูปภาพนะครับมาทำเป็นเส้น Sketch นะครับวิธีการยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผมก็เกิดจากการ new part ขึ้นมาใหม่เลยนะครับเสร็จแล้วก็ทำการนะครับเปิด Sketch นะครับผมเลือกเปิดที่ตัว front plane เสร็จแล้วนะครับไปที่คำสั่ง tool นะครับจะมี feature ที่ชื่อว่า Sketch Tool อยู่นะครับเราก็ไป import ในเรื่องของไฟล์รูปภาพที่เราต้องการจะมาสร้าง Sketch นะครับก็คือ Sketch Picture อ่าแล้วก็ผมยกตัวอย่างเป็นไฟล์โลโก้ของ AppliCAD แล้วกันนะครับกด Open ขึ้นมานะครับเราก็จะได้โลโก้ขึ้นมาแล้วทีนี้เราไม่อยากเสียเวลานะครับมานั่งวาดเส้น Sketch นะครับในรูปแบบของโลโก้นะครับสังเกตนะครับว่าตอนนี้ที่ Sketch Picture เราจะไม่มี option นะครับผมติ๊กถูกไปก่อนนะครับยืนยันไปก่อนแล้วทีนี้นะครับไปทำการนะครับไปที่ในส่วนของตัว Option นะครับ drop down ลงมาเปิดในส่วนของตัว Add in นะครับนะครับเลื่อนลงมาจะมีคำว่า Auto Track อยู่นี้นะครับติ๊ก Add in ตัวนี้ไว้กดโอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับลองกลับมา Edit ที่ตัวรูปภาพอีกทีหนึ่งนะครับ Edit Sketch นะครับเราไปคลิกที่รูปภาพขึ้นมาเนี่ยครับสังเกตนะครับว่าเขาจะมีลูกศรนะครับให้เรา next step ในระดับต่อไปนะครับผมกด next step เลยเนี่ยครับเขาก็จะมีในเรื่องของตัวเฉดขึ้นให้เราเลือกเป็น type แบบนี้นะครับผมเลือกเป็นตัว custom ตัวสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับครอบเลย เสร็จแล้วนะครับอ่ากด begin text นะครับเขาก็จะ select รูปภาพให้นะครับ ว่าเป็นเส้น Sketch สีน้ำเงินให้ เสร็จแล้วผมกดติ๊กถูกยืนยันนะครับ suppress ในเรื่องของตัวรูปภาพนะครับ ก็จะเห็นโครงเป็นเส้น Sketch ขึ้นมา เราก็สามารถนำเส้น Sketch เนี่ยครับมา extrude มาปรับแต่งนะครับ ตามรูปแบบที่เราต้องการได้เลยนะครับ ผมลอง extrude ให้ดูนะครับครับติ๊กถูกไปนะครับ เราก็จะได้เส้น Sketch โดยที่เราไม่ต้องมาเสียเวลาวาดรูปนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นฝากเป็นเทคนิคเล็กๆนะครับสำหรับเพื่อนๆทางบ้านขอบคุณครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าวันนี้นะคะ ก็เป็นทริคดีๆนะคะ ที่อ๋องได้นำมาฝากกับทุกท่านค่ะ เรียกได้ว่าสามารถนำไปปรับใช้กันได้
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดทุกท่านมีคำถามใดๆนะคะ มีคำถามใดๆเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหยิบยกคำถามต่างๆเหล่านี้ค่ะ ในการมาทำเป็นคอนเทนต์ดีๆนะคะ ตอบคำถามให้กับทุกๆท่านค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วนะคะ ก่อนจากกันไปค่ะอย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากทาง AppliCAD ของเราค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ